ช้าๆหน่อยลูก อันนี้ช้าๆหน่อยลูก ลงเนินแล้วลูก โอ้โห ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหัวหินแล้วครับ ผ่านพระราชวังไกลกังวล โอ้โห พี่น้องประชาชนมาเยอะเลย ซ้ายหน่อยลูก ขวาแซงหน่อย เอ๊ ขอแซงหน่อยค่ะ โอ้โห เหลืออีกไม่กี่กิโลก็จะถึงเส้นชัยแล้ว อุทยานราชภัฏ โอ้โห พี่น้องประชาชน มากันเต็มเลย